ภาษาจีนกลางคำศัพท์น่ารู้ในโรงพยาบาลนะคะ บัตรสุขภาพ 健保卡 บัตรสุขภาพ 健保卡 นอนโรงพยาบาล 住院 นอนโรงพยาบาล 住院 ศูนย์ผู้ป่วยใน 住院中心 住院中心 ให้ฉัน 给我 ให้ฉัน 给我 เจาะเลือด 抽血 เจาะเลือด 抽血 เคาน์เตอร์เจาะเลือด 抽血柜台 抽血柜台 ขยับเข้ามาหน่อย 过来一点 ขยับเข้ามาหน่อย 过来一点 อดทนหน่อย 忍耐一下 忍耐แปลว่าอดทนนะคะ อดทนหน่อยก็คือ忍耐一下 กดไว้ 5 นาที 压5分钟 压แปลว่ากดนะคะ ในที่นี้5分钟ก็คือ 5 นาที ฉันพาเธอไป 我载你去 我ฉันผม 载แปลว่าพา 你เธอคุณ 去แปลว่าไป 我载你去 ไปที่ไหน 去哪里 去แปลว่าไป 哪里ที่ไหน เตียงในโรงพยาบาล 病床 病床 ห้องในโรงพยาบาล 病房 病房 หมอน 枕头 枕头 ผ้าห่ม 棉被 棉被 ลิ้นชักบนหัวนอน 床头柜 床头柜 สวิตช์ไฟเปิดปิด 开关 开关 วัดความดัน 量血压 量血压 ชั่งน้ำหนัก 量体重 量体重 วัดความสูง 量身高 量身高 ชั่งน้ำหนักวัดความสูง 量身高体重 量身高体重 ส่วนใหญ่คุณหมอเวลาเรียกให้ไปวัดความสูงเขาก็จะพูดติดๆกันนะคะ ตรวจปัสสาวะ 检查尿液 检查แปลว่าตรวจสอบนะคะ 尿แปลว่าปัสสาวะ 尿液ก็คือปัสสาวะ 检查尿液 คุณไปปัสสาวะ 你去尿尿 你เธอคุณ 去แปลว่าไป 尿尿ก็คือปัสสาวะ 你去尿尿 อันนี้这个 อันนี้这个 เอาปัสสาวะใส่ในนี้ 把尿放在这个把ก็คือนำพานะคะ 尿ก็คือปัสสาวะ 放แปลว่าวาง 在这个ก็คือในอันนี้ในสิ่งนี้把尿放在这个把尿放在这个 เสร็จแล้ว好了เสร็จแล้ว好了เอามาให้ฉัน拿给我拿แปลว่าเอามานะคะ หรือว่าหยิบมา给แปลว่าให้我แปลว่าฉัน拿给我拿给我ใบยินยอม同意书同意แปลว่ายอมนะคะ เขียนเสร็จหรือยัง写好了吗写แปลว่าเขียน好แปลว่าเสร็จ写好了吗写好了吗ฉันเขียนแล้ว我有写了我ฉันผม有แปลว่ามี写แปลว่าเขียน了แปลว่าแล้ว我有写了我有写了เซ็นชื่อหรือยัง签名了吗签名แปลว่าเซ็นชื่อนะคะ了吗หรือยัง签名了吗签名了吗ฉันเซ็นแล้ว我签好了我ฉันผม签แปลว่าเซ็น好了ก็คือเสร็จแล้ว我签好了ช่วยฉันดูหน่อยได้ไหม帮我看一下帮มาจากคำว่าปังหมังแปลว่าช่วยเหลือ我ฉันผม看一下ก็คือดูหน่อย帮我看一下มีที่ไหนยังเขียนไม่เสร็จ有哪里还没写好有แปลว่ามี哪里ที่ไหน还没แปลว่ายังไม่写好ก็คือเสร็จ คือยังไม่เสร็จ เขียนยังไม่เสร็จนั่นเอง有哪里还没写好有哪里还没写好ตัวเรา本人本人ชื่อ名字名字เบอร์โทรศัพท์电话号码电话号码ที่อยู่地址ที่อยู่地址เลขบัตรประชาชน身份证字号เลขบัตรประชาชน身份证字号วันที่日期วันที่日期ใส่น้ำเกลือ打点滴打点滴เปลี่ยนเสื้อผ้า换衣服换衣服ฉีดยา打针ฉีดยา打针กินยา吃药กินยา吃药ฉีดยาชา打麻醉ฉีดยาชา打麻醉งดอาหาร禁食งดอาหาร禁食6ทุ่ม晚上12点6ทุ่ม晚上12点ผ่าตัด开刀ผ่าตัด开刀การผ่าตัด动手术การผ่าตัด动手术ห้ามกินของหรือว่าห้ามกินอาหารนะคะ不能吃东西不能แปลว่าไม่สามารถ吃แปลว่ากิน东西ในที่นี้แปลว่าสิ่งของ แต่ว่าหมอห้ามก็คือห้ามกินอาหาร ห้ามดื่มน้ำ不能喝水不能ไม่สามารถ喝水ก็คือดื่มน้ำ不能喝水ห้ามดื่มห้ามกิน不能吃喝不能ไม่สามารถ吃แปลว่ากิน喝แปลว่าดื่ม不能吃喝รอฉันสักครู่等我一下等我一下เดี๋ยวเดี๋ยว等等等等รอก่อน等一下等一下มีแรงไหม有力气吗有แปลว่ามี力气แปลว่าเรี่ยวแรงนะคะมาแปลว่าไหมมีแรงไหม有力气吗ปวดมาก很痛ปวดมาก很痛เตรียมตัว准备เตรียมตัว准备ไปห้องผ่าตัด去开刀房去แปลว่าไป开刀ก็คือผ่าตัด房ก็คือห้องห้องผ่าตัดนั่นเอง去开刀房去开刀房ญาติคนในครอบครัว家人家人มีคนในครอบครัวมาอยู่เป็นเพื่อนไหม有家人来陪吗有แปลว่ามี家人แปลว่าคนในครอบครัว来แปลว่ามา陪แปลว่าเป็นเพื่อนนะคะมาแปลว่าไหม有家人来陪吗有家人来陪吗ไม่มี没有ไม่มี没有เขามาไม่นาน他会来一下下他แปลว่าเขา会来แปลว่ามานะคะ一下下ก็คือแป๊บหนึ่งหรือว่าไม่นานนั่นเอง他会来一下下他会来一下下ฉันลงไปข้างล่างได้ไหม我可以去楼下吗我ฉันผม可以แปลว่าได้去แปลว่าไป楼下ก็คือข้างล่างมาแปลว่าไหม我可以去楼下吗อีกสักครู่จะมีคนมาวัดความดัน等一下有人来量血压等一下แปลว่าอีกสักครู่นะคะ有แปลว่ามี人แปลว่าคน来แปลว่ามา量血压ก็คือวัดความดัน等一下有人来量血压等一下有人来量血压หนาวมาก很冷หนาวมาก很冷ห้องคนป่วยหนาวมาก病房很冷病房แปลว่าห้องคนป่วยนะคะ很冷ก็คือหนาวมาก病房很冷病房很冷คุณปวดที่ไหนบ้าง你哪里痛你เธอคุณ哪里ที่ไหน痛แปลว่าปวด你哪里痛你哪里痛ปวดตรงนี้这里痛ปวดตรงนี้这里痛มียาแก้ปวดไหม有止痛药吗有แปลว่ามี止痛แปลว่าแก้ปวดนะคะ药แปลว่ายามาแปลว่าไหม有止痛药吗ฉันปวดแผลมาก我伤口很痛我ฉันผม伤口ก็คือบาดแผล很痛แปลว่าปวดมากๆ我伤口很痛我伤口很痛คุณขยับได้ไหม你可以动吗你เธอคุณ可以แปลว่าได้动แปลว่าขยับ你可以动吗你可以动吗ได้ค่ะได้นะ可以แต่ว่าปวดมาก但是很痛但是แต่ว่า很痛แปลว่าปวดมาก但是很痛เข้าโรงพยาบาล入院เข้าโรงพยาบาล入院ออกจากโรงพยาบาล出院ออกจากโรงพยาบาล出院กลับมาโรงพยาบาล回诊กลับมาโรงพยาบาล回诊รับยา领药รับยา领药ใบรับรองแพทย์诊断书诊断书เอากี่ชุดเอากี่สำเนา要几份เอากี่ชุดเอากี่สำเนา要几份สองชุดก็พอ两份就好两แปลว่าสองนะคะ份แปลว่าชุด就好ก็พอ两份就好两份就好ฉันเอา3ชุด我要三份我ฉันผม要แปลว่าเอา三แปลว่า3份แปลว่าชุดหรือว่าสำเนา我要三份กี่โมง几点กี่โมง几点ออกจากโรงพยาบาลกี่โมง几点可以出院几点แปลว่ากี่โมง可以แปลว่าได้出院แปลว่าออกจากโรงพยาบาลนะคะ几点可以出院几点可以出院ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย穿好衣服穿แปลว่าสวมใส่นะคะ好ในที่นี้แปลว่าเรียบร้อยหรือว่าแปลว่าเสร็จก็ได้衣服แปลว่าเสื้อผ้า穿好衣服กลับบ้านไปพักผ่อน回家休息回家แปลว่ากลับบ้านนะคะ休息แปลว่าพักผ่อน回家休息回家休息ดื่มน้ำเยอะๆ多喝水多แปลว่ามาก喝水แปลว่าดื่มน้ำดื่มน้ำมากๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะ多喝水กลับมาหาหมอเมื่อไหร่什么时候回诊什么时候แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ回诊แปลว่ากลับมาหาหมอ กลับมาตรวจอาการอีกรอบนั่นแหละนะคะว่าหายดีหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ什么时候回诊วันที่2มกรากลับมาหาหมอ一月2日回诊一月แปลว่ามกราคมนะคะ二日ก็คือวันที่2回诊ก็คือกลับมาหาหมอ一月2日回诊一月2日回诊สิ่งของเก็บให้เรียบร้อย东西收好东西แปลว่าสิ่งของนะคะ收แปลว่าเก็บ好แปลว่าดีหรือว่าเรียบร้อยนั่นแหละนะคะ东西收好东西收好ลงทะเบียน挂号ลงทะเบียน挂号จ่ายเงิน付钱จ่ายเงิน付钱ราคาเท่าไหร่多少钱ราคาเท่าไหร่多少钱รับยา领药รับยา领药รอรถ等车รอรถ等车ชำระเงิน批价ชำระเงิน批价。